สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเพ็ญจะพาไปเที่ยวเขานะคะ จะขึ้นเขามโนรมนะคะ ภูมโนรม จังหวัดมุกดาหาร อันนี้ครูเพิ่งออกตัวมาเนาะ ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งลากขึ้นมานะคะ นี่ครูเปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะ เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์สองนะคะ เลี้ยงคลัตช์ด้วยนะคะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้าๆ พร้อมกับสวนคันเร่งลงไป แตะคันเร่งไว้ช่วยเบาๆนะคะ เวลาออกตัวเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนเกียร์ เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์สองแล้วปล่อยคลัตช์ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง แตะคันเร่งไว้ เลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาหน่อยนึง พอรถวิ่งได้คงที่แล้วก็ปล่อยคลัตช์ที่เหลือได้นะคะ เราจะใช้แค่เกียร์สองนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นขึ้นเขาเลยนะคะ เขาภูมโนรม ใช้แค่เกียร์สองพอ เกียร์ต่ำนะคะ แล้วก็แตะคันเร่งไว้ห้ามถอนนะคะ แตะคันเร่งไว้ตอนไต่ขึ้น แตะให้คงที่ไว้นะคะ แล้วก็ประคองรถค่ะ ให้ตรงกับเลนไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่ครูเคยบอกนะ ถ้าเราจะขึ้นเขาหัดขึ้นเขาเนี่ย เราควรขับข้างล่างให้มันเก่งให้คล่องก่อนนะคะ อย่างเช่น ขับข้างล่างเลี้ยวไม่เคยตรงทางเลย จะไปเลี้ยวขึ้นเขาได้ยังไงคะ เป็นอัตโนมัติแต่มันขึ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตกเขานะ เนี่ยเห็นไหมคะ ทางก็จะโค้งนะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ โค้งไป โค้งมา วนไป วนมา ประคองรถให้อยู่ในเลนซ้ายไว้นะคะ ทางมันแคบ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งเลนไหนก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวบางทีเข้าโค้งรถวิ่งสวนมาหลบกันไม่ทันนะคะ แต่คันเร่งค่ะ มากแต่มากแต่น้อยขึ้นอยู่กับความชันนะคะ ความชันของทางเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย ช่วง ช่วงทางตรง มันก็จะวิ่งได้เร็วในระดับหนึ่งของมันนะคะ อ่า แต่พอขึ้นโค้ง ขึ้นเขานะคะ ทางขึ้น ทางชันขึ้นไป มันก็ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มคันเร่ง ดูจากรถนะคะ ถามรถ ครูครูต้องใช้คันเร่งแค่ไหน ต้องหมุนพวงมาลัยเยอะไหม ถามรถนะคะ อย่าถามครู เพราะครูก็ไม่รู้นะคะ ที่เรากำลังขึ้นน่ะ มัน มันชันแค่ไหน ชันมากน้อย เราขับรถเราจะมีความรู้สึกนะ ว่าตอนนี้รถเราเนี่ย กำลังของรถเนี่ย กำลังของเครื่องยนต์เนี่ย มันขึ้นไหวไหม ฟังจากเสียงเครื่อง ฟังจากการวิ่งของรถนะคะ มันจะเป็นโค้ง โค้ง โค้งนะคะ เราต้องพยายามประคองความเร็วให้คงที่เอาไว้นะคะ ใช้แค่เกียร์เดียวนะคะ เกียร์สองค่ะ ออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งมา พอขึ้นมาก็เปลี่ยนเกียร์สองอย่าให้มันชันมากนะคะ หรือบางทีน่ะ เราไม่ได้ออกตัวมานะคะ นี่ ภูมโนรม เราไม่ได้ออกตัวมา เราวิ่งมาจากทางตรง เราก็ชะลอลงนะคะ แล้วก็ใส่เกียร์ต่ำ ของครูเมื่อกี้เนี่ยครูออกตัวมาครูจอด แต่ถ้าวิ่งมาจากทางตรงอ่ะ แค่ลดความเร็วลงนะคะ อ่ะ เราขึ้นไปอีกข้างบนเลยแล้วกัน นะคะ องค์พระนะคะ องค์พระใหญ่ อ่า รูปสวยๆค่ะ อ่า วิวสวยๆ ตอนนี้จะไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าติดโควิดนะ อ่ะ อันนี้ครูกลับรถมาแล้วนะคะ พาลงเลยละกันนะคะ <laughs> อ่ะ นี่ทาลงนะคะ ใส่เกียร์หนึ่งค่ะ ตอนลงใช้เกียร์หนึ่งนะคะ เหยียบคลัตช์สุด ใส่เกียร์หนึ่ง ปล่อยคลัตช์ขึ้นมานะคะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมา แล้วก็ไต่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้าๆด้วยน้ำกระตุกนะคะ ปล่อยไวอ่ะ เวลาเราปล่อยคลัตช์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เรียบที่ราบที่ชันที่อะไรก็ช่าง ปล่อยคลัตช์ทุกครั้งเนี่ย ปล่อยช้าๆนะคะ อย่าปล่อยเร็ว รถมันกระตุกค่ะ หลายคนชอบถามว่าครูทำไมขับรถมันกระตุก อ้าว ปล่อยเร็วนี่ ปล่อยเร็วรถมันก็กระตุกนะคะ ปล่อยคลัตช์เร็วอ่ะ ปล่อยคลัตช์ช้าๆค่ะ ค่อยๆปล่อย ปล่อยมาก ปล่อยน้อย ปล่อยหมด ปล่อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เกียร์อะไรนะคะ เท้าซ้ายยังวางไว้ที่คลัตช์อยู่นะคะ อ่ะ คุณใช้เกียร์สองนะคะ เหยียบคลัตช์สุด ตอนนี้เหยียบคลัตช์สุดนะคะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้าๆค่ะ ครึ่งนึงก่อน อ่ะ แล้วค่อยๆปล่อยจนหมดค่ะ ไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์นะคะ เพราะว่าอันนี้ คือที่เลี้ยงคลัตช์เนี่ยเป็นเพราะว่าความเร็วรถเนี่ยมันยังไม่อยู่ตัวนะคะ ถ้าเราปล่อยคลัตช์เร็วเนี่ย มันอาจจะดับได้นะคะ บางทีคันเร่งก็ยังไม่ได้ใช้เลยมัวแต่กลัวนะคะ ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย ปล่อยคลัตช์มาเร็วรถมันก็ดับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางไหลลงเนี่ย รถมันวิ่งได้ไง มันวิ่งได้แล้วนะคะ มันก็จะทรงตัวได้ง่าย ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาก็เกียร์สองค่อยๆปล่อยคลัตช์ขึ้นมาครึ่งนึงแล้วค่อยๆปล่อยที่เหลือจนหมดไปเลยนะคะ เลี้ยงคลัตช์ไว้เบาๆอะไรเงี้ย ปล่อยขึ้นมาช้าๆ ตอนนี้ครูทำอะไร ตอนนี้ครูแตะเบรกอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้คันเร่งเลยค่ะ เท้าซ้ายอะวางไว้ที่คลัตช์แต่ไม่ได้เหยียบนะคะ เผื่อเตรียมพร้อมใช้นะคะ เท้าขวาวางที่เบรกค่ะ ไต่ลงมาเรื่อยๆ มือหมุนพวงมาลัยไปเรื่อยๆค่ะ ประคองนะคะ ประคองให้รถเนี่ยอยู่ในทางในเลนของเราไว้ อันนี้ทางแคบนะคะ อย่างที่เห็นแคบมากนะคะ พอดีกำลังตัวรถเลย ทางขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะไม่กว้างหรอกนะคะ เขามีพื้นที่เฉพาะ จะเป็นแคบๆอย่างนี้แหละส่วนใหญ่นะคะ แตะคันเร่งนะคะ พอถึง พอถึงทางอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นทางตรงนะคะ มันเป็นทางตรง ก่อนที่จะลงโค้งไปอีก เราก็ใช้คันเร่งได้ อ่ะสลับค่ะ มาแตะเบรกเหมือนเดิมค่ะ ทางลง ตรงไหนไหลลงได้นะคะก็เอาเท้ามาวางเบรก คันเร่งไม่ได้ใช้ค่ะ ถ้าขับเร็วๆก็แตะคันเร่งลงไปเลยนะคะอันนี้ครูขับช้าๆให้ดูนะคะ คือเวลาที่ครูสอนเนี่ยครูไม่ได้สอนนะว่าเอ้ยเขาเก่งแล้วเขาทำกันยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ครูสอนเนี่ยครูสอนคนที่ยังขับรถไม่เป็นไม่งั้นจะมาสอนทำไมครูคงไม่สอนคนที่เป็นแล้วนะคะแล้วคนที่เป็นแล้วมาขับ ขับเหมือนคนที่มือใหม่อ่ะคนที่เพิ่งหัดเนี่ยมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะไม่สอนว่าคนที่เขาเก่งแล้วเขาทำยังไงครูจะสอนว่าเนี่ยถ้าเรายังไม่เก่งอ่ะเราควรทำยังไงให้มันปลอดภัยนะคะ แยกให้ออกนะคนดูคนดูที่เข้ามาสอนครูอ่ะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่เป็นอยู่แล้วเนาะเออขับรถไม่เป็นก็มาดูครูไอ้ที่ครูกำลังสอนอยู่ตอนนี้นะคะเนี่ยยังยังคงเหมือนเดิมนะคะตอนนี้นะคะ ยังคงเหมือนเดิมก็คือเท้าซ้ายอยู่ที่คลัตช์นะคะไม่ได้เปาะไม่ไม่ไม่ได้เหยียบนะคะแต่วางไว้เฉยๆแล้วก็ เท้าขวาสลับอยู่ที่เบรกกับคันเร่งนะคะก็แล้วแต่ช่วงนะคะอย่างเงี้ยไหลลงอย่างเงี้ยไหลลงแล้วโค้งลึกด้วย ไม่เหยียบคันเร่งลงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นครูครูขับมาเองคนเดียวอ่ะปกติอ่ะบางช่วงครูก็แตะคันเร่งลงมานะคะ แตะคันเร่งได้อ่ะอืม เดี๋ยวก็ค่อยๆไต่ลงนะคะ อย่าลืมมองทางไปข้างหน้าไกลๆด้วยนะหมายถึงมองข้างหน้าไกลๆของคุณนะหมายถึงว่า หนึ่งช่วงคันรถสองช่วงคันรถนะคะมองไปข้างหน้าหนึ่งหนึ่งถึงสองช่วงคันรถนะคะ ไม่ใช่มองที่หัวรถนะมองที่หัวรถเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนพวงมาลัยไม่ทันนะคะเลี้ยวไม่ทันนะ อืมมือใหม่มือใหม่เวลาที่จะหัดขึ้นเขานะคะอย่างเช่นมันมีความจำเป็นแล้วให้ขึ้นนะไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปขึ้นนะคะขับข้างล่างให้มันเก่งมันคล่องนี่คุณเริ่มเหยียบคลัตช์แล้วนะเหยียบคลัตช์สุดละเหยียบเบรกละลงถึงข้างล่างละนี่คุณเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกลงมา ปึ๊บ อันนี้คืออย่างที่เห็นรถไม่มีนะคะรถน้อย แล้วก็ขึ้นไปก็เป็นวัดเลยนะคะมีวัดเดียวขึ้นไปสุดทางก็คือเป็นวัด นี่เวลาเราหัดขับนะคะหัดขับเนี่ยเราควรอย่างที่ครูบอกเน้นเลยนะข้างล่างขับให้เก่งก่อนแล้วค่อยหัดขึ้นเขามีความจำเป็นจริงๆก็ขึ้นหรือเราคิดว่าเออโอเค ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเราว่าเราเราไปได้แล้วแหละแล้วชำนาญในระดับนึง ลองดูอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ได้นะคะถ้าเราควบคุมรถได้เก่งในระดับนึงแล้วนะคะครูบอกว่านักเรียนของครูถ้าเกิดขับรถเป็นนะ รู้ไหมว่าการขึ้นห้างนะคะวนขึ้นห้างขอนแก่นอย่างเงี้ยห้างตามขอนแก่นในขอนแก่นนะคะในขอนแก่นหรือในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยคือขอนแก่นเขามีเขามีห้างที่แบบว่ามีใต้ดินอะ แล้วก็วนลานจอดรถอะมีแต่อย่างมุกดาหารไม่มีเห็นไหมคะครูพูดถึงขอนแก่นเพราะว่าขอนแก่นมันมี นักเรียนครูนี่แหละมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือเขาครูก็ไม่ได้สอนนะว่าขึ้นห้างมันขึ้นยังไงนะคะครูก็แค่สอนเนี่ยพื้นฐานเบสิกเลยการเลี้ยวการจอดนะคะการเข้าโค้ง คือเขาก็ขับรถเป็นจากที่ครูสอนแค่นี้แหละสามวันเองนะคะสิบชั่วโมงสามวัน เขาสามารถไปได้ทุกที่จะขึ้นเขาจะลงห้วยไปเขาที่สกล หรือว่าจะไปห้างที่ขอนแก่นวนขึ้นลานจอดรถลงชั้นใต้ดินเขาทำได้หมดเลย ทำให้ครูก็ไม่ได้สอนเป็นเพราะว่านะคะถ้าเราขับรถเป็นจริงๆเราสามารถทำอะไรก็ได้นะคะทำอะไรก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องมีคนสอนทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ ทำอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเราขับรถเป็น ที่สำคัญคือเรามีพื้นฐานการขับที่ถูกต้องจริงหรือเปล่าเราเลี้ยวเป็นไหมเราเบรกเป็นไหมเนี่ยสำคัญนะคะถ้าเราจะออกถนนใหญ่หรือว่าจะทำอะไรที่มันยากๆเลี้ยวให้เป็นค่ะสำคัญมากเลี้ยว ควบคุมความเร็วรถให้ได้นะคะไม่ว่าจะเร็วหรือจะช้าไม่ใช่แบบบางคนก็ขับรถแล้วขับรถไปได้อย่างเดียวนะเร็วอย่างเดียวช้าไม่เป็นคือเบรกชะลอเนี่ยไม่เป็นนะฉันไปได้อย่างเดียวเลยไหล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 ไปควบคุมรถไม่ค่อยได้ทำให้วิ่งได้แต่ควบคุมมันไม่ได้เอออันนั้นก็ยังไม่ถูกไม่ใช่นะคะอันนั้นก็ยังเรียกว่าคุณไม่มีพื้นฐานนะ คุณแค่ทำให้รถวิ่งได้แต่ควบคุมมันไม่ได้นะคะ นั่นแหละไปฝึกให้ดีๆฝึกตามในคลิปครูนะคะดูคลิปครูเยอะๆรถไอ้คลิปของครูเนี่ยมันมีการสอนหลายรูปแบบนะคะเพราะอะไรคนแต่ละคนน่ะมีความยากง่ายต่างกันนะคะบางคนสอนง่ายบางคนสอนยากบางคนไม่ได้เรื่องนี้บางคนไม่ได้เรื่องนั้นนะคะดูหลายๆคลิปเราจะได้ความรู้เยอะนะคะได้ความรู้หลายๆแบบ เอาไปปรับใช้กับตัวเองค่ะ เพราะว่าครูก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้ตรงไหนได้หรือไม่ได้ตรงไหนนะคะก็ต้องไปปรับใช้เอานะคะ